สวัสดีครับพี่แคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปที่หมออ๋องก่อนไหมกำลังร้อนเลยครับพี่แคนวันนี้ดูเหมือน
ครับ
พรรครัฐบาลจะมีช่องทางในการที่จะตรวจสอบยื่นให้องค์กรอิสระดำเนินการนะครับกรณีนี้จะส่งผลไปถึงพรรคก้าวไกลอย่างไรไหมครับ
ครับ ครับแน่นอนนะครับผมว่าถ้า เรื่องนี้ผมฟัง จากคุณชัยธวัฒน์ หัวหน้าพรรคให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็ตอนบ่ายๆ
ครับ
ก็พร้อมที่จะชี้แจงนะครับถ้าสมมติว่ามีการยื่นตรวจสอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางปปช.หรือ
ครับ
จะเป็นการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องรอดูว่า แนวทางที่ ซีกวิปรัฐบาล ที่คุณอดิศรเพียงเกต ที่ว่าจะเดินหน้า จะทำแบบไหนต้องรอดูอีกทีว่าใช้องค์กรกลางอะไรพิจารณานะครับ
ครับ
อาจเป็น
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่านะครับถามเรื่อง
อืม ครับ
คืออย่างคุณอาจารย์แก้วสรรเนี่ยวันก่อน อาจารย์แก้วสรรก็บอกว่าสส50
ครับ
คน เข้าชื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับ
ครับ
แนวทางหนึ่งแต่ว่าผมว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าทางคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยจะเดินแนวรายละเอียดยังไงแต่ว่าแน่นอนพรรคก้าวไกลก็ต้องเตรียมรับมือเรื่องนี้ครับแน่นอนครับ
ครับ
ต่อ
ฮะแม่พี่แคนผมขออนุญาตนิดหนึ่งที่ผ่านมาผมไม่แน่ใจว่าประเด็น ที่พรรคใช้มติแล้วก็ใช้ข้อบังคับพรรคในการดำเนินการกับสมาชิกพรรคเนี่ยนะแล้วก็มาที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมาถูกช่องทางหรือเปล่าเพราะศาลรัฐธรรมนูญที่เข้าชื่อกันส่วนใหญ่จะขอให้วินิจฉัยสถานะการเป็นสมาชิกหรือดำรงการเป็นรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่แต่นี่เป็นเรื่องของ ข้อบังคับพรรคและก็ถ้าจะใช้ช่องทางเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาถูกทางไหมนะครับ
ผมสงสัยต้องให้ ต้องรอดูก่อนผมว่าทางฝ่ายเพื่อไทยคงรอดูอ่ะผมว่านะครับ
อืม
คือประเด็นหลักคือเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
คือเรื่องเนี้ยผมว่าเพื่อไทยเองเนี่ย ก็คงต้อง คืออย่างนี้มันมีประเด็นที่ทางเพื่อไทยเขาถอยไม่ได้ประเด็นนี้นะบางที
ครับ
คือก็มันมีกระแสข่าวบางทีก็คงเห็นข่าวนะครับ
ครับ
คือมีกระแสข่าวที่อ้างว่านะครับ จากแหล่งข่าวอ้างว่า ทาง ก้าวไกลเนี่ยที่ทางคุณหมออ๋องไม่ทิ้ง ตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ย ก็เนื่องจากว่ากลัว ไปเข้าทางเพื่อไทย
อืม
เหมือนว่ามีข่าวอ้างว่าทางเพื่อไทย พยายามจะใช้เงื่อนไขถ้าหมออ๋องลาออก ก็จะถือโอกาสกดดันอาจารย์วันนอร์
อ๋อครับ
ให้ลาออกด้วยแล้วก็จะเอาโควต้ารองประธานสภาให้ประชาชาติ แล้วก็จะดันของคนของตัวเองขึ้นเป็นประธานสภา
อ๋อ ครับครับ
อันนี้มีข่าวมาแล้วก็ นักข่าวไปถามอาจารย์วันนอร์
ครับ
เหมือนว่าอาจารย์วันนอร์ก็จะรู้ข่าวนี้
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
อาจารย์วันนอร์ก็เลยเหมือนว่า ก็เลยว่า อาจารย์วันนอร์ก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ออกจากเราจากสภานะครับ
อืม ครับ
เพราะว่า
ครับ
ได้มาแล้วอันนี้อันนึงที่ทำให้ เหมือนว่าสองพรรคนี้ต่างฝ่ายต่าง ชิงเกมกันอยู่มุนตี
อืมครับอ่า
คือทั้งฝ่าย ทั้งซีกทั้งก้าวไกลทางหมอเนี่ยก็พยายาม มีคนวิว่าเนี่ยเป็นการเล่นเกม เมื
อืมอืม่
อพรรคใหญ่เล่นเกมมาแบบนึงเราก็ต้องเดาเด็กใหม่เราก็เล่นเกมแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็น
อ่า
เกมชิงไหวชิงโคของพรรคนี้แต่ว่าในข้อกฎหมายผมว่าก็ตรงดูอีกทีมันดีนะครับ
โอ้ ครับข้อกฎหมายก็ว่ากันไปแต่ในแง่ของ ปมประเด็นทางการเมืองผลกระเทือนที่เกิดขึ้นต่อจากนี้มีเป็นสองทางทางหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ผมคุยกับท่านอาจารย์สุขุมไปบ้างแล้วนะคนที่สนับสนุนก้าวไกลก็ดูเหมือนจะถูกใจแต่อีกบางกลุ่มที่อาจจะยังไม่ใช่สมาชิกเสียเลยทีเดียวก็อาจจะมองต่างมุมโดยเฉพาะตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการทำงานการเมืองของก้าวไกลว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากพรรคอื่นเลยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลไปถึงพรรคก้าวไกลในอนาคตอย่างไรบ้างพี่แคน
ประเด็นนี้ที่อยากคุยกับมนตรีเพราะว่า
ครับ
คือถ้าใครไปอ่านที่อาจารย์ปิยบุตรวิจารณ์นะครับวิจารณ์พรรคก้าวไกล ประเด็นหนึ่งที่อาจารย์วิบุตรพูดถึง อาจารย์พูดถึงช่วงฮันนีมูน
ครับ
คืออาจารย์พูดถึงว่า ช่วงเลือกตั้งนะครับจนถึง หลังเลือกตั้งช่วงที่ ว่ากำลังคุณพิชัยจะเป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนะครับ กระแสสังคม แม้แต่คนไม่ใช่คนที่เป็นด้อมส้มเนี่ยก็เอาใจช่วยก้าวไกล
ครับ ครับ
นะครับ อาจารย์ปิยบุตรอ้างว่าถึงขั้นว่าสื่อบางส่วน ก็ช่วยกันแบบ เรื่องบางอย่างที่ไม่อะไรกันก็พยายามช่วยทำความเข้าใจให้คนเข้าใจก้าวไกลมากขึ้น เหมือนว่าเป็นแนวร่วมอ่ะบางที
ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่านี่คือช่วงฮันนีมูนระหว่างก้าวไกลก
อืมั
บ voter กับคนทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่อาจารย์ประยุทธ์ว่า ตอนนี้ช่วงฮันนีมูนของก้าวไกลกับ คนที่เป็นแนวร่วมเนี่ย จะเริ่มหมดไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า
เริ่มแกว่งแกว่งแล้ว
ใช่ครับพฤติกรรมบางอย่างมันทำให้คน
อืม
ตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นนะ ท่านเป็นทำไมเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้เหมือนคนที่ตั้งคำถามกรณีหมออ๋องอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ครับ
เราไม่ชอบการเมืองเก่า แต่ทำไมเราเล่นเกมเล่นเหลี่ยมแบบการเมืองเก่า
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ
หรือแม้แต่ทางฝ่ายก้าวไกลครับแกนนำบางคนจะบอกว่านี่เป็น เพราะความผิดเพี้ยนของรัฐธรรมนูญ
ครับ
เลยมองเลยต้อง รักษาเก้าอี้รองประธานสภาไว้อะไรประมาณนี้นะครับดี
ครับ
อะไรประมาณนี้ ก็ทำให้อาจารย์ปีบอกว่าเนี่ย ไอ้เรื่องนี้ ก็เตือน แกนนำพรรคก้าวไกลเหมือนกันว่าต้องคิดนะครับเหมือนที่ผมบอกว่า อาจารย์มีบอกว่า ใน14ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ครึ่งหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่เลือกเพราะเบื่อกระแสเบื่อลุงเอางี้พูดตรงๆนะครับ
ครับ
อาจารย์พูดแบบนี้เลยฉะนั้น ตรงเนี้ยก้าวไกลต้องระวัง
อืม
เพราะหลายอย่างที่เกิด อาจารย์ประยุทธ์ยกตัวอย่าง กรณี ที่เกิดกับสสบางท่านบางคนที่แสดงออกมาแล้ว เกิดเป็นปัญหากับสังคมละที่ไป
ครับ
พูดจาในสภา ใช้วาจาแบบไม่สุภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์
ครับ
บอกว่าพวกนี้เป็นตัวที่ทำให้ ฮันนีมูนระหว่างก้าวไกลกับแนวร่วมเนี่ย ค่อยๆหายไปมันดี
อืม
อาจารย์บอกค่อยๆหายไปอันนี้ ไม่คนนอกพูดนะ อาจารย์ก็ถือว่าเป็นคนนอกอ่ะแต่เป็นคนนอกที่ใกล้ชิด
เป็นผู้นำทางความคิดของพรรคด้วยซ้ำไป
ไม่ใช่คนแบบเราพูดนะครับ
ครับ
อาจารย์ปิยบุตรพูดก็น่าสนใจนะบางทีนะประเด็น
อืมครับฮะ
เพราะอาจารย์พูดอีกครับพูดถึงว่า คือเจ้าอาจารย์บอกว่า เมื่อ14 พฤษภาเนี่ยเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก้าวไกลสู้กับ3 ป.
ครับ
นะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย3 ป.ไม่มีแล้ว
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เพื่อก้าวไกลก็ต้องปรับกระบวนต้องคิดจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ อาจารย์บอกนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นทำให้ผมนึกตามพี่แคนนั่นก็คือ14ล้านเสียงของก้าวไกลที่เคยได้ถ้าครึ่งหนึ่งอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรว่านั้นเนี่ยมาด้วยเหตุผลอื่นคือไม่ใช่มาเพราะรักเพราะชอบแต่เป็นทางเลือกนะครับที่เบื่อลุงแล้วก็เลยมาเลือกทางนี้ดังนั้นถ้าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นอีก
การทำอะไรการนำ
2-3 ปีหรือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งที่อาจารย์ปิยบุตรว่าเนี่ยอาจจะยังอยู่หรือว่าอยู่ไม่ครบหรืออาจจะไม่อยู่เลยก็ได้อันนี้คือเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้14ล้านที่มีอยู่ณเวลาเนี้ยมันจะเหลือไม่เท่าเดิมแล้ว
ครับ คือประเด็นมันจันดึกพูดเรื่อง14 ล้านเนี่ย คือหลายคนก็คิดนะแบบแต่คล้ายๆจะอยู่แต่ไม่กล้าแสดงไม่กล้าวิเคราะห์
ครับ
กลัวจะหาว่าไป
ครับ
ดิเครดิตทางก้าวไกลอะไรประมาณนี้นะ แต่ประเด็นเพิ่มว่าออกมาจากอาจารย์ปิยบุตรเองเนี่ยแสดงว่า
อืมครับครับ
อาจารย์ก็ได้สังเคราะห์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อาจจะค่าเข้าอื่นเพราะอาจารย์อยู่ใกล้ชิดนะครับ อาจารย์เตือนอยู่คำนึงว่าสสใหม่ของก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ยังบางคนยังติดโซเชียลอยู่
ครับ
คือแทนที่จะทำการบ้านเรื่องอภิปรายแล้วก็แต่เนี่ย อาจารย์จึงถือว่า มาด้วยโซเชียลก็ไปด้วยโซเชียลได้เหมือนกัน
โอ้ฮะฮะ
ครับ
ผมมีหลายจุดเลยนะครับที่อาจารย์ปิยบุตรได้มองเข้าไปในพรรคแล้วก็ได้เหมือนกับวิจารณ์ด้วยแล้วก็ให้การบ้านไปทำการบ้านไปด้วยในตัวเหมือนกัน
ครับเพราะประเด็นของหมออ๋องเนี่ยประเด็นข้อกฎหมายก็คงดูอีกทีเหมือนดีนะแต่ประเด็นในเชิงภาพลักษณ์เชิง
ครับ
กระแส ต่างๆเนี่ยก็น่าคิด อย่างที่อาจารย์ปิยบุตรตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อกี้
ครับ ครับก็เป็นว่าก้าวไกลไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายแต่น่าจะวิตกเรื่องผลสะเทือนที่จะเกิดขึ้นตามมาจากประเด็นนี้มากกว่าว่าจะชี้แจงจะอธิบายอย่างไรเพื่อให้สังคมได้หายสงสัยแล้วก็ไม่ได้มาติดใจอะไรกับวิธีคิดของพรรคก้าวไกลที่กำลังทำอยู่เวลานี้ตรงนี้ต่างหากกระมังครับ
ใช่ครับใช่เพราะตอนนี้ก็จะเห็นว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยพยายาม เดินสายไปออกสื่อให้สัมภาษณ์อธิบายความเรื่องนี้มากขึ้นบางทีนะครับ
ครับครับ
อธิบายความว่า ไม่ใช่การสมคบคิดกันไม่ใช่ก้าวไกลการละครแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับครับ
ครับ ก็ด้านหนึ่งก็คงจะต้องรอการพิสูจน์ทราบเมื่อถึงเวลาอาจจะเป็นการ เลือกตั้งหรือจะอะไรสักอย่างก็ตามที่จะต้อง วัดเรตติ้งกันตอนนู้นนะครับว่ายังพร่องไปหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นพี่แคนทีนี้ไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ จากเรื่องของก้าวไกลจากเรื่องของคุณหมออ๋องไปที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับที่ประกาศตั้งแต่วันแรกแล้วมาจนถึงวันนี้ก็ยังทำงานไม่มีวันหยุดเหมือนเดิมครับพี่แคนครับ
ใช่ครับ ก็ ถือว่าก็ ผมว่า นักสังเกตการหลายคนอาจ จะผิดคาดก็ได้
ครับ
ตอนแรกนึกว่านักธุรกิจที่เพิ่งเข้าเรื่องการเมืองเนี่ย อาจจะต้องปรับตัวบางทีนะ
ครับ
ต้องปรับตัวต้องเหมือนดูชั้นเชิงบอกว่านายกเศรษฐาเนี่ยดูตั้งแต่วันแรกเลยบางที
ครับ
แล้วก็เดินหน้า แสดงภาวะความเป็นผู้นำ
ครับ
นะชัดเจน คือมีคน ตั้งข้อสังเกตว่า คุณเศรษฐาเนี่ยจะคล้ายๆคุณยิ่งลักษณ์อยู่ช่วงหนึ่ง
คร
คุณยิ่งลักษณ์นี่ จะออก พื้นที่บ่อยมาก นะครับ
อืม
แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศเยอะมาก ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณเศรษฐานี่ชัดเจนกว่าตรงที่ว่ามีบทบาทความเป็นผู้นำสูงนะครับ
ครับฮะ
อย่างกรณีเอายกอย่างสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เกิดปัญหาน้ำท่วมเนี่ย
โอ้
บูรณาการเลยครับทั้งรองนายกสมศักดิ์ทั้งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทั้งรัฐมนตรีเกษตรต่างเนี่ย
ครับ
คือ ทุกคน ต้องอยู่ในพื้นที่หมดเลยบางที
ครับ
แล้วก็ไปกรมชลเองกลางคืนไปดู สภาพน้ำนะครับข้าราชการก็ต้องไม่หยุดเหมือนกันบางทีครับ
ครับ
ใช่ อันนึงจะคล้ายๆคุณชาติชาติ
อืมโอ้อันนั้นก็ไม่หลับไม่นอนเหมือนกัน
บางทีจำคุณชาติชาติไหมนั่นมันนะ ครับครับ แล้วก็
พี่แคนผมฮะฮะเชิญครับ
คืออย่างหนึ่งเนี่ย ผมสังเกตดูว่า ทุกเสาร์ที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นนายกนะ
ครับ
ผมเห็นรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ย ไม่ต้องทำมันทุกคนอะผมดูละนะครับ
ครับ
ไม่ไปกับนายกก็ต้องไปตามบัญชานายก
ครับ
ที่เวลาเกิดเหตุต่างๆนี่ครับใช่บางทีครับ
ครับ พี่แคนตรงนี้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็การทำงาน แล้วก็ภาวะผู้นำนะด้านหนึ่งพอมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่พี่แคนว่าแม้ขณะที่ยังติดภารกิจตามโปรแกรมตามตารางที่อยู่ภาคใต้ก็สามารถแยกคือตัดปรับบทมาสู่อีกงานหนึ่งนั่นคือเรื่องปัญหาของน้ำท่วม แล้วก็ไปคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วก็ไปมอบหมายนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำกรอบนโยบายงบประมาณปี
ใช่ครับ
67 และตัดภาพกลับไปที่เรื่องของน้ำอีกตอนค่ำนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวแล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานี่ก็ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่ายังไม่แป้วอ่ะพี่แคนครับตรงนี้ฮะ
ใช่อีกอย่างหนึ่งทำให้รัฐมนตรีเองก็ต้องปรับตัวด้วยมันดี
ครับ
ต้องปรับตัวด้วยแล้วก็ ต้องเข้าใจว่า ทำงาน ลักษณะบูรณาการนะมันดี
ครับ
หมายถึงว่าไม่ใช่ว่า กระทรวงนี้พลังประชารัฐดูแลแล้วเพื่อไทยยุ่งไม่ได้ไม่ใช่
ครับ
แต่ลักษณะจากเห็นเนี่ย คือแล้วตัวนายกเนี่ยแต่การทั้งหมดคือซึ่งก็ควรเป็นอย่างนั้นนะครับมันดี
อืมครับฮะ
บางทีเนี่ย เรา คือด้วยความที่อย่างท่านประยุทธ์เนี่ยใช่ไหมครับ บางทีท่านก็ด้วยความที่ท่านถึงว่าบางกระทรวงท่านก็ไม่ค่อย ไปยุ่งเท่าไหร่เพราะถือว่าให้เกียรติพรรคนั้นแล้วตอนนี้
ครับครับ
แต่กรณี ในสถานเนี่ยรู้สึกท่านจะมาแบบ ผู้นำองค์กรอะ
อืม
สามารถเข้าไปดูแลได้หมดไม่ใช่ว่ากระทรวงนี้แล้วพรรคนี้รับผิดชอบกระทรวงนี้ก็ฉันจะทำอะไรก็ทำ ครับ
ครับฮะ
ไม่ เป็นองค์รวมนะ ฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่พี่แคนพูดถึงตอนนี้ทำให้นึกถึงตอนที่มีการฉีกขั้วตอนที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแล้วก็เอาพรรคของภูมิใจไทยณเวลานั้นน่ะซึ่งยังไม่ได้เป็นภูมิใจไทย
คุณเศรษฐา
กระมังนะฮะเอามาร่วมรัฐบาลด้วยโอ้โหกลายเป็นพื้นที่ที่เป็น เฉพาะของแต่ละพรรคการเมืองที่ไม่สามารถล้วงเข้าไปได้อันนั้นน่าจะเห็นชัดที่สุดเลยของการทำงานโดยที่คุณวิสิทธิ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ณเวลานั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถล้ำแดนเข้าไปยังกระทรวงของพรรคร่วมรัฐบาลได้อันนั้นคือเห็นชัดที่สุดในยุคนั้นนะพี่แกนครับ
ใช่เพราะว่า ช่วงนั้นยอมรับว่าเป็นรัฐบาลแบบเหมือนเฉพาะกิจเหมือนกันนะมนตรี
ครับ
คือทางคุณอภิสิทธิ์เองทางประชาธิปัตย์เองก็พึ่งพา เสียงอะของพรรคที่มาร่วมด้วย
ครับ
ฉะนั้นก็เลยต้องเหมือนว่า ต้องให้เหมือนเป็นรัฐอิสระ จริง
แบ่งแล้วแบ่งเลยไม่ยุ่งไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> โอ
ซึ่งตอน้ที่คุณประยุทธ์มาก็จะมีลักษณะแบบนี้อยู่บ้างแต่ว่า
ครับ
บางก็ยังไม่ถึงขั้นยุคเหมือนยุคคุณอภิสิทธิ์นะครับ
ครับฮะ
ลักษณะของคุณเศรษฐาเนี่ย อันนี้ ก็จะคล้ายๆในยุคทักษิณมันดี
ครับ
ยุคไทยไทยอ่ะ ครับ
ครับ
ยุคนั้นอ่ะคุณก็จะทำจะเห็นได้ว่า รัฐมนตรีก็ต้องตื่นตัวตลอดนะครับจะต้องทำงาน
ครับ
ตลอดเวลาไม่ใช่ว่า พอรอฉันจะทำงานของฉันฉันจะทำงานที่ฉัน เป็นไม่ได้ต้องฟังผู้นำนะครับ
ครับ
ต่างๆฉะนั้นเนี่ย
แต่ตรงนี้ได้เห็นภาพนะพี่แคนถ้าเกิดว่าถ้าผู้นำขยับเนี่ยมันก็เลยทำให้ส่วนต่างๆที่รองลงไปนั้นเนี่ยนะนั่งนิ่งอยู่ไม่ได้นะต้องขยับด้วยนะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเป็นปลัดเป็นอธิบดีเนี่ยนั่งไม่ติดทุกคนหมดเลยผมเห็นวันนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะพี่แคน
ใช่ครับใช่ครับซึ่งตอน คือ สมัยคุณทักษิณเป็นนายกนะ ช่วงปีแรกๆ2-1 2-3 ปีแรก ข้าราชการมีตื่นตัวมากเลย
ครับ
เพราะว่า จะทำงานแบบเดิมไม่ได้ละครับ
ครับ
เพราะคุณทักษิณเนี่ย จี้ทุกกระทรวงแล้วยิ่งสมัยก่อนบางทีจำได้นะว่าคุณทักษิณจะมีรายการวิทยุ
อืม
ทุกวันเสาร์มั้งสมมติจะ
โอ้โห ครับ
ที่จะคอยรายงาน เรื่องราว
ครับ
เกิดขึ้นต่างๆเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ย ทำให้ ข้าราชการก็ต้องคอยฟังวิทยุของคุณรายการที่คุณทักษิณจัดเหมือนกันนะครับ
ครับเผลอๆสั่งงานทางวิทยุด้วย
เพราะว่าเขา ใช่ครับใช่ถูกต้องใช่ปกติใช่
พี่แคนผมถามคำหนึ่งนะเดี๋ยวไม่ถือว่าเป็นการไปก้าวล่วงไปอะไรท่านนะคิดไปเอ๊ะทำงานไม่มีวันหยุดทำงานแบบกระตือรือร้นตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะว่าไม่แน่ใจว่าระยะเวลาที่จะอยู่ทำงานนั้นเนี่ยมันมีกี่มากน้อยพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้จะมีส่วนไหมพี่แคนที่เลยจะต้องรีบทำงานให้เร็วให้สำเร็จนะเพราะไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น มีส่วนไหมพี่แคน
ผมมองว่าประเด็นนี้มากกว่าบางทีในมุมมองผมนะ ผม
ครับ
มองว่าสิ่งที่นายกเศรษฐาพยายาม สปีดตอนเนี้ย คือเหมือนที่คุณเศรษฐาพูดกับคนในพรรคเพื่อไทยว่าเราใช้ต้นทุนถ้าจะหมดละ
โอ้ครับ
เหมือนเทไปหมดหน้าตักแล้วมันดี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ทุ่มเทการทำงานเต็มที่เนี่ย ไอ้ความศรัทธาเนี่ย มันจะไม่กลับมามันดี
ครับฮะครับ
คะแนนนิยมที่เคยมีมันจะไม่กลับมา
อืม
ฉะนั้นสังเกตไหมว่าการลงพื้นที่ของ คุณเศรษฐาเนี่ยแน่นอนไปตามภารกิจก็ส่วนหนึ่ง แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งจะไปแบบมีเป้าหมายที่อีกส่วนหนึ่ง
ครับ อ๋อมีฐานที่มั่นทางการเมืองด้วย
ใช่ครับเหมือนอันเนี้ย้เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ย
โอ
6-7 มนตรี
อุบล
ไปอุบลราชธานีไปดูน้ำท่วม
ครับ
แต่ต้องยอมรับว่า อีสานใต้เนี่ยยังไม่ได้ไปเลยนะมนตรี
อืม
ตั้งแต่ไปอีสานเหนือแล้วครับไปอุดรแล้วไปขอนแก่นแล้วนะครับไป
ครับ
ภาคเหนือแล้วนะครับไปภาคใต้แล้ว ยังเหลืออีสานใต้ ก็ต้องไปบางที
ครับ โอ้พี่แคนผมโยงกลับมาที่การเมืองแบบพรรคการเมืองถ้านายกเศรษฐาทำงานอย่างนี้แล้วก็ผลสำเร็จของงานมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกี่ปีข้างหน้าก็ตามที่จะเลือกตั้งในขณะที่ก้าวไกลเองก็ดูเหมือนจะสะดุดขาตัวเองเล็กๆในภาวะแบบนี้ก้าวไกลก็จะเป็นพรรคที่เหนื่อยไม่น้อยสำหรับสนามเลือกตั้งเที่ยวหน้าพี่แคนแบบนี้
ใช่ครับ อาจารย์ปิยบุตรพูดเหมือน มนตรีเลย
โอ้
อาจารย์ปิยบุตรว่า สมัยหน้าเนี่ย ไม่มีประยุทธ์ไม่มีพลเอกประยุทธ์ไม่มีพลเอกประยุทธ์
ครับ
แต่มีเพื่อไทย
ครับ
ที่ทำงาน เต็มที่4 ปีเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ ครับ
แล้วอาจารย์ปิยบุตรว่า ก้าวไกลจะอะไรไปขาย
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ก็พูดแรงๆแบบตรงไปตรงมาเพื่อเตือนให้คนก้าวไกลได้ปรับกระบวนการมนตรี นะครับ
ครับ อ่ะก็ยังมีเวลาอีกตั้ง3 ปีนะครับกว่าจะถึงวันนั้นต่างคนต่างมีเวลาเท่ากันเพียงแต่ว่า
ครับ
เพื่อไทยยืนอยู่ในจุดที่น่าจะได้เปรียบมากกว่าหลายขุมเพราะ เป็นรัฐบาลและมีงบประมาณแล้วก็สื่อสารกับประชาชนผลิตผลงานได้ง่ายกว่าฝ่ายค้านนะครับพี่แคนเพราะฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างแข็งขันเท่านั้นถึงจะมีผลงาน
แต่พอดี นายก ชื่อเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> เพราะนั้นยิ่ง ยากกว่าเป็นหลายเท่าแล้วครับพี่แคนอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการบ้านให้กับพรรคก้าวไกลขอบพระคุณครับพี่แคนครับคืนนี้ครับ
ครับคุณทีครับสวัสดีครับ